สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วครับกับช่อง Boss Bossza มีรถยุค เก้าสิบ มาขายกันครับวันนี้ ในราคาย่อมเยาราคามอเตอร์ไซค์เลยครับคันนี้ ตัวนี้จะเป็น ถ้าชื่อไทยเขาก็เรียกกันโตโยต้าโดเรม่อนนะไม่รู้ว่าประวัติเป็นมายังไงทำไมเขาเรียกโดเรม่อนกัน ก็ชื่อตรงรุ่นก็คือ Toyota Corolla นะฮะรหัส เอ อี เก้าสอง ตัวนี้เป็นเครื่องหัวฉีดนะฮะ สี่ เอ สองระบบครับแก๊สน้ำมัน สีก็ค่อนข้างสวยครับ มีตรงนี้ เดิมบางนะ มีสีแลกเกอร์ร่อนนิดหน่อย ตามนี้ตามพื้นผิวนิดหน่อยครับ ขัดได้นะขัดออก นะครับ เหมือนแลกเกอร์หลุดอะฮะ เป็นอย่างนี้ อ่ารอบคัน แต่สีไม่มีแตกไม่มีร่อนเลยนะฮะ สีบางๆเลยครับไม่มีแตกไม่มีร่อนนี่ ประมาณนี้ น่าจะเห็นนะฮะสีกลางแดดอยู่ ขัดออกครับ ผมไม่มีเวลาขัดให้ อ่าแค่นี้ครับ รอบคันมีอยู่แค่นี้อ่า ตรงนี้นิดหน่อย ก็โชว์สีสันให้ดูกัน เครื่องดีนะฮะขับขี่ทางไกลสบายเลย ก็สองระบบครับแก๊สน้ำมัน เป็นเครื่องหัวฉีดนะฮะ สี่ เอ เกียร์ธรรมดานะฮะตัวนี้ ขับมันๆเลยห้าสปีด อืมโดยรวมถือว่าแจ๋วแหววสะใจกันไปเลย ตัวนี้สตาร์ทน้ำมันอยู่ครับ นี่รถได้สตาร์ทน้ำมันอยู่ มีชิ้นนี้หายไปชิ้นหนึ่งครับ ตามได้ครับตามสุสานรถเก่า ล้อแม็กตัวนี้คือเจ้าของใส่ Honda มา โอเคเดี๋ยวลองขับขี่ให้ดูป้อน นี่ผมสตาร์ทเครื่องไว้แล้ว ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ท่อแอบแซบนิดนึง ท่อดังนิดนึงครับ ตัวนี้ก็แอร์ยังไม่ได้ไปเติมให้นะครับรถจอดไว้นาน ก็เดี๋ยวลองต้องไปเช็คดู ร้านมันปิดนะครับวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่หกนะฮะ ครับช่วงล่างนุ่มมากครับสำหรับรถ ปีเก้าสิบนุ่มมากจริงๆครับ นี่ครับขึ้นเนินลงเนินสบายเลยครับ ตัวนี้วิ่งน้ำมันอยู่นะครับ ถ้าเราอยากจะใช้แก๊สก็ปรับจูนได้อ่ะเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองปรับจูนแก๊สดูต้องดับรถไหมดับดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัย อ่า สับมาใช้แก๊สดู ใช้แก๊สแรงมากครับบอกเลยแรงมาก แรงกว่าน้ำมันอีกครับ พัดลมเปิดติดนะฮะน้ำยาแอร์น่าจะขาด นี่ เปิดพัดลมก็เย็นแล้วครับ ช่วงล่างถือว่าแจ๋วเลยครับ ภายในก็ไม่ค่อยมีเสียงนะ มีเสียงคอนโซล นิดหน่อย ถือว่าใช้ดีเลยยางเยิงก็ใหม่ ล้อแม็กด้วยครับ ภาษีตัวนี้ต้องไปต่อประมาณสองปีกว่านะครับ ตีซะว่าสามปี ยังไม่ขาดนะครับแต่ว่าต่อได้ปกติ น่าจะต้องไปต่อประมาณสองปีกว่า รถจอดไว้ครับคุณลุงจอดไว้ไม่ได้ใช้นะฮะ เป็นรถคุณลุงนะฮะอยู่โคกกระเทียมจังหวัดลพบุรีนะครับ เกียร์สองครับ เกียร์สามครับ เข้านุ่มๆเลยครับทุกเกียร์เลยครับ ขับดีมากเลยครับ ช่วงล่างก็ถือว่าแจ๋วเลยครับ สำหรับรถราคานี้นะราคามอเตอร์ไซค์เลยนะบอกเลยคันนี้ ใครดูคลิปนี้ไม่ควรพลาดเลยเอาไปเท่าไหร่ดีเอาแบบไม่ต้องต่อกันเลยดีกว่า สองหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทนะค่าจัดส่งไม่รวม สองหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทแล้วกัน สองหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทถ้วน จัดส่งได้ทั่วประเทศไทยเลยครับเหมือนเดิม ก็คิดตามระยะทางจริงนะฮะ โอเคถึงแล้วคาแคร์ที่เดิมนะฮะ ก็โสพลคาแคร์เดี๋ยวลองเกียร์ถอยหลังกันหน่อย อ่าลองเกียร์ถอยหลังกันหน่อย รถขับดีจริงๆครับ น่าใช้เลยครับ Toyota โดเรม่อนใครเคยใช้สมัยหนุ่มๆก็จัดไปเลยครับ โอเคเบรกมือใช้งานได้นี่วิ่งแก๊สมานุ่มนิ่มเลยครับ น้ำมันก็ใช้ได้แก๊สก็ใช้ได้ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม กับช่อง Boss ซ่าซ่า หรือจะเป็นรถบ้านบอสนะครับก็ มีรถมาขายกันทุกวันเลยครับราคาพิเศษราคาประมาณนี้ครับสองหมื่นสองหมื่นกว่าบาทสองหมื่นกว่าบาทอย่างนี้ครับแล้วก็ขับขี่ได้จริงครับช่วงล่างดี ถือว่าโอเคเลยครับ รายงานตรงจุดนะครับผมจัดส่งถึงหน้าบ้านด้วยเผื่อคุณไม่สะดวกมารับรถเอง หรือใครสะดวกมารับรถเองผมอยู่จังหวัดลพบุรีนะฮะปักหมุดมาได้เลยที่โสพลคาแคร์นะฮะตัวเมือง โอเคงั้นก็ผมขอตัวไปก่อนนะครับวันนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้องขอบคุณครับ